สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมู JO2 Official นะคะพี่น้อง ตอนนี้เจ๊หมูกำลังเดินทางไปตลาดเมืองทองค่ะพี่น้อง อยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เดินทางไปตลาดเมืองทองเพื่อที่จะไปเบิ่งนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นทำการแสดงอยู่ที่ตลาดเมืองทองนะคะ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะพี่น้อง ได้โอกาสพอดีค่ะ เพราะว่าเจ๊หมูอยู่อุดรนะคะ อยู่ใกล้ ห่างจากตลาดเมืองทองประมาณ 4 กิโลค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางไป อยู่ถนนโพธิ์ศรีนะคะ เนี่ยแหละค่ะ วงเวียนน้ำพุนะพี่น้อง วงเวียนน้ำพุนะคะ ตลาดโพธิ์ศรี เออ โรงเรียนน้ำพุ <laughs> สิไปตลาดโพธิ์ศรีค่ะพี่น้อง วันนี้ท้องฟ้าก็คือแจ่มใสมากค่ะพี่น้อง ดูเบิ่งติล่ะพุ้น ขี้ฟ้า ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ มีเมฆนิดนึงนะ มื้อนี้พ้อกันแน่นอนค่ะพี่น้อง กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เจ๊หมูจะไปถ่ายคลิปนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนำกันนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เจอได้เบิ่งสดๆ ถ้าไลฟ์สดได้นะพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊หมูจะไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ แต่ว่าคลิปมาถ่ายอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ คลิปมาลงอยู่แล้ว ฝากพี่น้องติดตามนำเด้อค่ะเด้อ ฝากพี่น้องติดตามนำ ตอนนี้ก็ถึง <coughs> เนี่ยแหละค่ะ ถนนโพธิ์ศรี เส้นนี้จะไปฮอดหน้าตลาดเมืองทองเลยพี่น้อง หม่องพักเจ๊หมูอยู่พู้น อยู่ตลาดโพธิ์ศรี ถนนเนี่ย ถนนเส้นนี้คือถนนโพธิ์ศรี เส้นเดียวกันจากห้องพักเจ๊หมู คือยาวฮอดตลาดเมืองทองเลยนะคะ ยาวถึงตลาดเมืองทองเลย โอ้ กล้องสั่น รถก็จะหลายจักหน่อยค่ะ เพราะฝั่งพุ้นก็จะรถหลายจักหน่อยนะคะ ตลาดเมืองทอง เพราะว่าเพิ่นก็ขาย เขาเอิ้นอิหยังก่อ พวกของส่งนะคะ ผลไม้เอ่ย อิหยังซี้เนาะ ตลาดเมืองทอง จะสั่นจักหน่อยนะคะพี่น้อง เพราะว่าขาตั้งกล้องมันบ่ดีปานใด ตอนนี้ก็ถึงใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว จะข้ามทางรถไฟไปหน่อยนึงนะคะ ก็ใกล้ฮอดละ ใกล้ฮอดตลาดเมืองทองละ โอ้ ท้องฟ้าสวยพี่น้อง ท้องฟ้าสีสวยมากเลยนะคะ คาดว่าฝนจะบ่ตกดอกมื้อนี้เนาะ มันจะได้ม่วนๆ นำกัน ม่วนๆ นำกันยาวๆ นะคะพี่น้อง นี่ บขส. นี่ก็อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดนั่งรถ บขส. มาเพื่อสิมาเบิ่งนะ จะมีรถส่วนตัวก็ตรงไปพุ้นเลยนะคะ บขส. บขส. เซ็นทรัลอยู่ฝั่งซ้ายมือ อ้าย รถก็จะหลายจักหน่อยนะ โอ้ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เห็นปะ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ คน โอ้ รถเพิ่นจะเลี้ยว เพิ่นข้ามถนน <laughs> เมื่อก่อนน่ะ ตอนก่อนหน้าที่เจ๊หมูจะรู้จักวงสาวน้อยอ่ะ ก็คือเบิ่งอยู่อุดรนี่แหละพี่น้อง ดูอยู่อุดรนี่แหละค่ะ รู้จักวงสาวน้อย บ่แม่นรู้จักดอก รู้จักน่ะ รู้จักมาแต่โดนแล้ว แต่ว่ามีโอกาสได้เบิ่งจั่งซี้เนาะ มีโอกาสได้ไปเบิ่ง ก็คือครั้งแรกก็อยู่อุดร อยู่อำเภอกุมภวาปีนะคะ ตำบลประโคน เจ๊หมูจำชื่อหมู่บ้านบ่ได้ หมู่บ้านที่เจ๊หมูไปเบิ่ง รู้แต่ว่าอยู่ตำบลประโค อำเภอกุมภวาปีนั่นล่ะ อุดร ครั้งแรกที่ไปเบิ่ง ก็มีโอกาสเบิ่งอยู่นี่ เพราะว่าพักอยู่นี่ อยู่นี่ตลอดนะคะ อยู่อุดรตลอด แต่ว่าช่วงนี้ก็จะไปหลายหม่องแน่ <laughs> ตามสาวน้อยไปละค่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ บางเทื่อก็ ช่วงว่าหั้นเจ๊หมูก็มีโอกาสได้ไปตามลำเพลินโชว์นะคะ สาวน้อยวงสอง สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ ได้มีโอกาสได้ไป ตามไปเบิ่งอยู่กรุงเทพฯนะคะ งวดนี้บ่ได้ไปเลย เพราะว่าด้วยอิหยังหลายๆ อย่างนะคะ มีธุระติดธุระนำ ก็เลยได้อยู่อุดรบัดนี้ อยู่อุดรกับเมื่อวานก็ไปเบิ่งอยู่ขอนแก่นค่ะ เมื่อวานก็ขับรถไปเบิ่งอยู่ขอนแก่นนะพี่น้อง 140 กิโล จากอุดรไปฮอด <coughs> บขส. 3 ว่าแม่น 140 เนี่ยแหละ ก็ไปแล้วก็กลับคืนมาค่ะ มื้อคืนนี่เลิกประมาณตี 2 ออกจาก บขส. 3 ประมาณตี 2 ก็มาฮอดอุดรประมาณตี 4 ประมาณตี 4 ก็นอนค่ะ เฮ็ดธุระ มื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งบัดนี้ ก็จะมาเร็วจักหน่อย มันสิบ่าย 3 แล้วนะคะ เจ๊หมูก็เลยออกมาไปจับจองที่นั่งนะคะ จับจองที่นั่ง รถก็จะติดแหน่จักหน่อยนะคะ ฝั่งนี้ เพราะว่ามันมียูดี อยู่ใกล้ยูดีเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ยูดี นี่ก็ แถวนี้ก็จะรถติดจักหน่อย <laughs> ช่วงนะคะ ช่วงตลาดหนองบัว ถ้าผู้ใดมาทางนี้นะพี่น้อง ถ้าผู้ใดผ่านมาทางนี้ ก็จะรู้ว่ารถติดจักหน่อยนะคะ แต่ก็บ่ได้ติดแซ่พี่น้อง มันติดไฟแดง มันก็เลยแบบว่าคือจั่งรถติด เฮาก็ไปได้เรื่อยๆ นะคะ คันไฟเขียวเฮาไปได้เรื่อยๆ นะคะ นี่พี่น้อง ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นยูดีนะคะ ยูดีทาวน์นะคะ ห้างสรรพสินค้าพี่น้อง แหล่งรวมเศรษฐกิจพวกตลาดอิหยังซี้เนาะ ของกิน ตลาดเสื้อผ้า ยูดี เพิ่นมีตลาด คนก็เลยวัยรุ่น ว่าแต่วัยรุ่นล่ะ ทุกวัยแหละก็มาย่างกันนะ นะคะ ข้ามทางรถไฟไปนี่ก็ไกลแล้วพี่น้อง ใกล้ถึงตลาดเมืองทองแล้วนะคะ รถก็จะหลายจักหน่อย <laughs> ดีเฮามาบ่พ้อรถไฟเนาะ คันแม่นเฮามาพ้อรถไฟนี่ ติดรถไฟอีกนะคะ แล้วก็ไปติดไฟแดงอีกแยกหน้า ข้ามทางรถไฟมาแล้วนะคะ มันแยกกันสิ วุ่นวาย วุ่นวายจักหน่อย <laughs> มันแยกตลาดนะคะ มันมีตลาด อันนี้ก็เป็นเหมือนตลาดสดนะคะพี่น้อง ใกล้แล้วค่ะ โอ้ เบิ่งรถเด้อ หม่องนี้ติดประจำเด้อพี่น้อง รถหลายเป็นประจำ เพราะว่ามันเป็นทางออกนะคะ ทางออกไปสกล ทางออกไปสกล ออกไปขอนแก่นก็ได้ ออกไปสกลก็ได้นะคะ เลี่ยงเมือง เลี่ยงเมืองไป โอ้ ทันไฟเขียวบ่ โอ้ ทันไฟเขียวนะคะพี่น้อง กล้องก็จะสั่นจักหน่อย <laughs> นี่ใกล้ถึงแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้ถึงแล้วนะคะ ตลาดเมืองทองเจริญศรี นี่ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นสนามกีฬาค่ะ สนามกีฬานะพี่น้อง สนามกีฬาของเทศบาล ของเทศบาลเมืองอุดรนะคะ โอ้ ฝั่งพุ้นก็ถ้ากลับรถนี่พุ้น ถือว่ารถหลายนะคะ ถือว่ารถเยอะอยู่ ฟ้าวมาเด้อพี่น้อง ผู้ใด <coughs> อยู่ใกล้ อยู่ไกลก็ฟ้าวมาโลด เพราะว่าแถวนี้อันยามมื้อแลงอะ รถมันจะติด ถ้าผ่านเส้นโพธิ์ศรีมากับเจ๊หมูนะ แต่ถ้าออกมาจากทางขอนแก่นทางพุ้นบ่มีปัญหานะคะ เพราะว่าออกจากพุ้นเลี่ยงเมืองเลี้ยวเข้ามาปุ๊บฮอดเลยนะ เนี่ยค่ะ อู้ ท้องฟ้าสวยเนาะ เมฆขึ้นหลายแท้ <laughs> บ่ตกดอกเนาะพี่น้องเนาะ เมฆเยอะ นี่จะถึงแล้วค่ะพี่น้อง นี่แยกไฟแดงข้างหน้านี้ก็ถึงตลาดเมืองทองแล้วค่ะ นี่เลยสะพานลอยไปนิดนึง ถึงแล้วนะคะ ตลาดเมืองทองเจริญศรี เบิ่งฮ้านเฮาตั้งอยู่หม่องใดพี่น้อง ฮ้านเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ โอ้ ม่วนค่ะ เมื่อคืนเบิ่งอยู่ขอนแก่นคนหลายแฮงพี่น้อง คนเยอะมากค่ะ ขอนแก่นคนหลายพี่น้อง หลาย ช่วงเต้ยลากะคนหลายขนาดแบบว่า ที่นั่งก็บ่เอื้ออำนวยปานใดเด้อพี่น้อง เพราะมันมีขี้ตมขี้หยังซี้เนาะ แบบว่าฮอยรถเข้าไปแล้วมันเฮ็ดรถติดโลมแล้วมันก็เป็นร่องเป็นหยังซี้เนาะ อยู่ขอนแก่นเมื่อคืนนี่ ไฟเขียวแล้วเนี่ยค่ะพี่น้อง ฝั่งขวามือนี่เป็นตลาดเมืองทองแล้ว เจ๊หมูมาจากทางตลาดอันโพธิ์ศรี <laughs> เนี่ยค่ะ โอ้ เป็นอ้อมสังกะสีแล้วตัวนี้พี่น้อง อ้อมสังกะสีแล้ว เดี๋ยวเจ๊หมูพาไปเลาะเบิ่งนะคะ ถึงแล้ว ตลาดเมืองทองเจริญศรี อยู่ร้านนี่บ่มีขี้ตมแน่นอนพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นคอนกรีต เป็นคอนกรีตเบิดเลยค่ะ เป็นคอนกรีตเบิดดี บ่เลอะบ่เปื้อนนะพี่น้อง นี่ เนี่ยค่ะ อยู่ แม่นบ่นี่ เวทีมันตั้งอยู่ไส โอ้ย ดี กำลังตั้ง กำลังตั้งเวที แม่นบ่ เอ้า เพิ่นหันมาทางนี้บ่ เพิ่นหันออกทางนี้ อ๋อ เจ๊หมูไปนั่งหม่องใดดีเนาะบัดนี้ เดี๋ยวหาหม่องนั่งก่อน <laughs> นี่พี่น้อง ถึงแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเจ๊หมูปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจ๊หมูไปหาหม่องนั่งก่อน ไปหาหม่องนั่งก่อน จองที่นั่งก่อนนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ปิดไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ